แต้มแรกเป็นของนครปฐมนะครับหลังจากที่เสิร์ฟชุดแรกเนี่ยครับสาการสุยางเสิร์ฟไป นี่เป็นแต้มที่2ครับมาจังหวะขึ้นมา เตะจังหวะนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ สมรัตน์เสิร์ฟมาเอกสิทธิ์เปิดพอได้อยู่อภิสิทธิ์ยกมาให้ลูกนี้แตะหยอดครับสวยมากเอกสิทธิ์ ชุดที่แล้วถือว่าเสิร์ฟดีครับครับก็เปิดไม่ถึงกระดีเท่าไหร่ธีรศักดิ์ต้นขัดยกมาให้ห่าง ครับสาการเปิดได้แล้วอภิสิทธิ์ยกมาให้ลูกนี้น้ำหนักดี บล็อกได้จริงฮะ สมรัตน์เสิร์ฟมาเอกสิทธิ์เปิดแล้ว ดูอภิสิทธิ์ยังตามมายกได้แล้วน้ำหนักดีด้วยครับโอ้โห สุดยอดมากครับ สมรัตน์เสิร์ฟมาสาการก็เปิดพอได้ห่างนิดนึงฮะเอกสิทธิ์แต่ว่า สาการเสิร์ฟดีสมรัตน์เปิดไม่ถึงก็ดีแล้วครับต้องแก้ไขแล้วครับ ธีรศักดิ์ โยนข้ามมาก่อนซื้อบล็อกอภิสิทธิ์ยกหนีบล็อกนิดหนึ่งเตะย้อนตัวบล็อกแล้วเตะดึง ยังอยู่ในวิสัยที่มีลุ้นได้เซตนี้ครับโอ้โหเอาคืนเลยครับ เสิร์ฟมาเอกสิทธิ์เปิดไม่ถึงก็ดีมากอภิสิทธิ์ ตามมายกจากนอกสนามติดบล็อก ธีรศักดิ์ยกมาให้โอ้โหขาดอื้อเลย มา สาการเสิร์ฟมาที่เดิมโอ้โห เหมือนกับจะจับจุดไม่ได้ฮะสุขวัฒน์สมรัตน์เนี่ยเสิร์ฟ กินด้วยกันเสิร์ฟหยอดแต่คราวนี้อภิสิทธิ์รู้ครับตามมาเปิดด้วยหลังเท้าอ้าวแย่ครับมา สมรัตน์เสิร์ฟมาสาการเปิดพอไหวฮะอภิสิทธิ์ถอยมาเปิดได้แล้วเตะลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกดีนะ สาการเสิร์ฟมาคราวนี้สมรัตน์เปิดดีปั๊บโอ้โห มาธีรศักดิ์ ลูกนี้ก็ถือว่าเจ้าเล่ห์ใช้ได้ฮะ หลังๆมาก็ยังเหมือนเดิมครับครับณัฐพลมาไกลนิดหนึ่งโอ้โหแต่ว่าติดบล็อกครับ5-13ต้องขยับก้าวเข้าไปแต่ยังเสิร์ฟได้อยู่เอกสิทธิ์โอ้โหหน้าบ้านโล่งๆทนายเสิร์ฟมาเอกสิทธิ์เปิดดีมากอภิสิทธิ์ยกแบบเนียนๆโอ้โหติดบล็อกแต่ออกครับ เปิดได้อยู่นะกฤตนัยธีรศักดิ์ยกมาให้ณัฐพล แต่ลูกนี้ผ่านบล็อกของเอกสิทธิ์ไปได้ไหมฮะ เสิร์ฟมาก็ยังเปิดได้แต่ว่าต้องแก้ไขฮะกฤตนัยเอาข้ามไปก่อนซื้อบล็อกขยับจะบล็อกคู่เอกสิทธิ์เห็นอยู่แล้วครับเนี่ยครับแต่ไม่แรง โอ้อภิสิทธิ์เปิดนิ่งๆเลยแล้วยกมาให้และโอ้โห ขึ้นมาตัวสอดใต้ลูกเตะครั้งแรกครับธีรเทพและก็เป็นแต้มสุดท้ายของแมตช์นี้ด้วย พื้นเป็นรอยฮะ อีกครั้งหนึ่งแมตช์ลูกนี้ไล่ไปห่างฮะ ธีรวัฒน์โยนให้วุฒิเดชเสิร์ฟหนักลูกนี้ เสิร์ฟลงมุมพอดีครับ วุฒิเดชเสิร์ฟมาวุฒิชัยเปิดลูกนี้ไม่ได้ ละครับโยนให้ณัฐวุฒิแนวพรหมเสิร์ฟลูกนี้ วุฒิเดชเสิร์ฟมา มงคลชัยยกมาห่างวุฒิชัยก็โอ้โหเก๋าจริงโอ้โห เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ต้องแก้ไขวุฒิชัยโดยน้อยโอ้โห ดูเลยครับธีรวัฒน์ ณัฐวุฒิแนวพรหมโอ้โหเสิร์ฟไปได้แต่สุภสินเองยังเปิดได้ดีฮะ ยกมาธีรวัฒน์ประกอบติดบล็อกเหมือนกันครับณัฐวุฒิยกมาแล้วไกลเน็ตแต่ว่าเดี้ยแหละครับ โอ้โหประสบการณ์ล้วนเนี่ยครับเข้าจุดเหมือนกันแต่ณัฐวุฒิเปิดดีมงคลชัยยกให้วุฒิชัยโดยน้อยเตะอัดใส่บล็อกเด้งไปไกลครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟโอ้โหหยอดแล้วลูกนี้ไล่กลับมาได้ด้วยแต่ต้องแก้ฮะ มันไกลฮะ นพรัตน์ทุมคำพยายามดีดด้วยหลังเท้าเนี่ย6 set point นพรัตน์เสิร์ฟมาวุฒิชัยเปิดดีมงคลชัยโอ้โหลูกนี้ มาชงแบบขมปีเลยนะครับเนี่ย นพรัตน์เสิร์ฟ ลูกยังเปิดได้แล้วมงคลชัยตามมายกลูกให้กับวุฒิชัยดาวเรืองน้อยได้เยี่ยมฮะแต้มที่2เสิร์ฟยอดอีกทีคราวนี้สุภสิน รู้ทันนะแต่ยกลูกนี้ขาดณัฐวุฒิ เปิดขึ้นมาได้แก้ไขซื้อบล็อกของวุฒิชัย นพรัตน์ให้สุภสินยกมาและธีรวัฒน์คราวนี้โดนบล็อกของวุฒิชัยแต่ว่าหลุดไปเยอะครับ นพรัตน์ เสิร์ฟ ลูกนี้นี่แหละครับความเก่าของ 6-3 โอ้เนี่ยครับ โอ้โยนเร็วเสิร์ฟเร็วฮะ นพรัตน์เสิร์ฟมามงคลชัยเปิดด้วยหลังเท้าแล้วคราวนี้ยกลูกสูงซื้อเวลาให้กับวุฒิชัยได้ประณีตบ้างชุดที่แล้วเสิร์ฟดีวุฒิเดชเปิดสวยสุภสินยกมาธีรวัฒน์เตะ ว่า เสิร์ฟอีกทีหนึ่งวุฒิชัยเปิดพอไหวอยู่มงคลชัยยกมาให้ ติดบล็อกแล้วโอ้โห ตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่ไม่ไกลมากนะฮะ โอ้โหณัฐวุฒิเสิร์ฟใส่เต็มตัวแต่ว่ายังเปิดดีนะวุฒิเดชลูกนี้ธีรวัฒน์โอ้โห มาเกี่ยวลูกตกใกล้ เสิร์ฟไม่แรงธีรวัฒน์เปิดได้แล้วโอ้ใส่ติดบล็อกครับวุฒิเดช เอากลับมาได้ไหม ไม่ได้แล้วลูกอ้อม เสิร์ฟหนักมาวุฒิชัยยังเปิดได้อยู่โอ้โหมงคลชัยล้นหรือเปล่าฮะพลิกเกมได้หรือไม่ เอาละครับไม่แน่ซะแล้วครับถ้าแบบนี้ แต้มกดดันเสิร์ฟไป ณัฐวุฒิยังเปิดได้อยู่มงคลชัยยกมาให้ลูกนี้และจบด้วยวุฒิชัยเรืองน้อยครับแม่ เตะเสร็จสะใจมาก จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดการแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีก 2000 ครั้งที่ 19 นะครับประจำปี 2563 นะครับ สำหรับ 2 คู่แรกที่ทำการแข่งขันกันในสัปดาห์นี้นะครับ ชลบุรีก็เอาชนะชัยภูมิไป 2-0 ทีม และนครปฐมบุกมาเอาชนะแพร่ 2-0 ทีมเช่นกันนะครับ